สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับคุณวิกรมกรมดิษฐ์กับผมตั้งวงคุยกันถึงสถานการณ์ในโลกที่ร้อนๆโดยเฉพาะที่โยงกับประเทศไทย เราคุยมาหลายสัปดาห์ผมพยายามให้คุณวิกรมสร้างประเทศสารขันเนี่ยแล้วก็มีมาตรการที่จะปรับเปลี่ยนนวัตกรรมสร้างประเทศถ้าหากคุณวิกรมต้องไปสร้างประเทศใหม่ที่ชื่อสารขันปัญหามีมากมายเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรจะแข่งขันกับเขาอย่างไรมองไปอนาคตจะเป็นอย่างไรดังนั้นวันนี้ผมต้องชวนคุณวิกรมคุยต่อเพราะคุณวิกรมนี่มีถังความรู้ถังของปัญญานี่เต็มไปหมดเลยครับผมล้วงเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่หมดวันนี้จะต้องล้วงต่อว่าคุณวิกรมเราต้องให้ประเทศไทยออกจากมุมอับให้ได้นะคุณวิกรมบอกชัวร์มาเลยเต็มที่ใช่ไหมครับคุณวิกรมครับสวัสดีครับคุณวิกรมครับ
บอยันสวัสดีครับคุณวิชัยแล้วก็ท่านท่านผู้ชมทุกท่านครับ
บ่อยั่นเลยนะ บ่อยั่นเลยนะ
บอยันบอยัน
ประเทศไทยมันจะเป็นอย่างไรหรือว่าจะสารขันจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์โลกด้วยนะคุณวิกรม
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
แน่นอนเลย
ล่าสุดนี่เห็นภาพใช่ไหมว่าท่านนายกรัฐมนตรีของเราไปที่วอชิงตันไปตั้งแต่วันที่
ครับ
สิบเอ็ด สิบสองเจอกันกับผู้นำอาเซียนทั้งหมดแล้วก็โจไบเดนด้วย
ครับ ครับ
เป็นการประชุมสุดยอดของสหรัฐกับอาเซียนที่เจอกันตัวเป็นๆคราวที่แล้วก่อนหน้านี้มีโควิดเนี่ยก็เลยประชุมออนไลน์ก็จะเล่าให้ฟังว่าวิสัยการแถลงการร่วมคือเขาเรียกว่าเป็น
นะครับ
Joint Vision Statement ของไบเดนกับผู้นำอาเซียนซึ่งรวมถึงพลเอกประยุทธ์นายกไทยเราด้วยเนี่ยก็เป็นการฉลอง
อือฮึ ครับ
สี่สิบห้า ปีของความสัมพันธ์ของสหรัฐกับอาเซียนนะปีนี้
ครับ
<coughs> เป็นการสร้างบทบาทสำคัญของอาเซียนในการนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนต่อความท้าทายอย่างด่วนที่สุดของภูมิภาคหลายด้าน
อืม ครับ
สะท้อนท่าทีของสหรัฐในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาคมอาเซียน
อืม
<coughs> เน้นว่าภูมิภาคนี้ยังมีความสำคัญต่อสหรัฐเป็นจุดเริ่มต้นของการประสานความร่วมมือระหว่างสองภูมิภาคที่จะยกระดับมากขึ้นในอนาคต
ครับ อือฮึ
แถลงการนี้เรียก <coughs> แถลงการวิสัยทัศน์ร่วม
อือฮึ
ระบุถึงความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับอาเซียนหนึ่งสู้กับโควิดสองสร้างความมั่นคงด้านสาธารณสุขร่วมกันสามฟื้นฟูหลังระบาดโรคระบาดร่วมกัน
ครับ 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 เออเออ
<coughs> ประเด็นความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจทั้งสองฝ่ายตกลงทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
ครับ
รวมถึงปฏิบัติตามการจัดการกรอบการค้าและการลงทุนอาเซียนสหรัฐเรียกว่า
อืม
อาเซียน ยู เอส Trade and Investment Framework Arrangement นี่นะคุณวิกรมบอกว่าเขาไม่มี
อืม ครับ
Build Back Better อะไรต่างๆนี่เขาพยายามจะตอบโต้คุณวิกรมแล้วกันบอกมีมีเขาเรียกว่าเป็นกรอบ
อืมอืมอืม
การค้าและการลงทุนอาเซียนสหรัฐ และแผนปฏิบัติการโครงการร่วมมือทางเศรษฐกิจแบบขยาย Expanded Economic Engagement Initiatives Work Plan นี่ศัพท์นี่ใหม่ๆทั้งนั้นนะ ผ่านการเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นของสหรัฐในภูมิภาคนี้เห็นไหมก็บอกก็จะมา การแถลงนี้บอกต่อนะสหรัฐและอาเซียนยังตกลงสานต่อความร่วมมือเพื่อสนับสนุนการค้าและการลงทุน การสนับสนุนห่วงโซ่อุปทานของโลก รวมถึงการเชื่อมโยงในภูมิภาคด้านต่างๆรวมถึงการกระจายสินค้าและบริการการแพทย์และเทคโนโลยีการคมนาคมทั้งทางบกทะเลและอากาศตลอดจนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณูปโภคเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นรถยนต์ไฟฟ้านี่พูดถึงรถยนต์ไฟฟ้านะ
อืม
ดูเหมือนว่าท่านนายกประยุทธ์นะคุณวิกรมก็ไปเจอกับเอกชนสหรัฐแล้วบอกมา อี อี ซี อี อี ซี เราเนี่ยจะมีโครงการทำรถไฟฟ้าอย่างเต็มพิกัดนี่ชวนกัน ประเด็นภูมิรัฐศาสตร์โลกตรงนี้ที่สำคัญคุณวิกรมในแถลงการนี้ แถลงการวิสัยทัศน์ร่วมมิได้กล่าวถึงรัสเซียโดยตรง แม้ว่าจะเป็นประเด็นที่ทำเนียบขาวต้องการกระตุ้นให้อาเซียนขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันกับสหรัฐและตะวันตก ก็มีการระบุชื่อประเทศยูเครนในตอนท้ายของแถลงการนะครับ
ครับ
ประเทศผู้ร่วมการประชุมสุดยอดพูดอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องยูเครนนะ
ฮะ
ยังคงยืนยันความเคารพของพวกเราต่ออธิปไตย ความเป็นเอกภาพทางการเมืองและบูรณภาพทางดินแดน
ฮะ
เรียกร้องให้เกิดการเปิดทางให้ชาวยูเครนที่ต้องการความช่วยเหลือได้รับการบรรเทาทุกข์
ฮะ
ตลอดจนเรียกร้องหยุดใช้ความรุนแรงรวมถึงหาทางออกอย่างสันติ ส่วนที่เกี่ยวกับความร่วมมือทางนาวีตรงนี้ที่น่าสนใจทางทะเลนะคุณวิกรม
อืม
มีแถลงกับบอกว่ามีแผนที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่
อืม
เพื่อส่งเสริมความร่วมมือประสานงานกันในหลายเรื่อง
อ่า
รวมถึงความมั่นคงปราบปรามการทำประมงผิดกฎหมาย
อืม
นอกจากนั้นยังพูดถึงความมั่นคงในทะเลจีนใต้นี่ไง คุณวิกรมเห็นไหมทะเลจีนใต้
อืม
อเมริกาทำไมเราพูดถึงทะเลจีนใต้ เพราะว่าอาเซียนบางประเทศนั้นเป็นคู่กรณี กับจีนในเรื่องทะเลจีนใต้ใช่ไหมครับ
อืม อืมครับ
ในนี้พูดถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งแถลงการให้ความสำคัญต่อการลดความตึงเครียดและลดเหตุการณ์สุ่มเสี่ยงย้ำ
ครับ อืม
ว่าควรจะมีการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศในย่านนี้ด้วยครับนี่
อืม ครับ
นี่คือหลักหลักที่ผมให้ดูนอกนั้นมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับพูดถึงเรื่องเมียนมาด้วยนะ บอกว่ากังวลต่อวิกฤตในเมียนมาอย่างลึกซึ้ง
อืม ฮะ
กระตุ้นให้เมียนมาทำตามฉันทามติห้าข้อของอาเซียน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ
ครับ
ยี่สิบสี่ เมษายนปีที่แล้ว
ครับ
เราจะเพิ่มความพยายามร่วมกันเป็นทวีคูณในการหาทางออกที่สันติในเมียนมา
อืม อืม
ที่สะท้อนถึงการยึดมั่นในหลักสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพพื้นฐานตามที่บัญญัติไว้ใน
อืม อืม อืม
ธรรมนูญของอาเซียนหรืออาเซียนชาร์เตอร์นี่
อืม
วี โอ เอ ภาคภาษาไทยก็แปลจากแถลงการณ์นี้เลยครับออกมาเห็นไหม
โอ้
ว่าไบเดนเขาบอก
ครับ
no เรามาเราสนิทกับภูมิภาคนี้เราไม่ได้ทิ้งและเราก็จะมาลงทุนแล้วก็ยังมีการให้เงินช่วยเหลือด้วยรู้สึกว่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรียญ ที่จะมาบอกว่าจะช่วยเรื่องประมงช่วยเรื่องต่างๆอาเซียนอ่ะคุณวิกรมมองว่าอย่างนี้อเมริกาเขา
อาเซียนอืม อืม
สนใจอาเซียนมากขึ้นและไทยเราควรจะมองยังไง
ผมมองสักสองสามอันนะคุณวิชัย
อืม
อันแรกเลยเนี่ยอเมริกาเนี่ยก็ยังเป็นผู้ที่สั่งซื้อสินค้า นะ
อืม
ขนาดใหญ่ แต่เดิมเนี่ยอเมริกามีสัดส่วนเนี่ยในเรื่องของเอ่อตลาดส่งออกของไทยเนี่ย
อืม
ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
ยอดขายยอดส่งออกของไทยออกไปเนี่ย
อืม
อเมริกากับยุโรปเนี่ยนะกับญี่ปุ่นเนี่ยใกล้เคียงกัน
อืม ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยสามเจ้าเนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ย
อืม
แต่ยังไงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตลาดอเมริกาก็ยังถือว่าเป็นตลาดใหญ่เอาคุณวิชัยจำได้ไหมผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่
มีสตุ้งสตังก็เพราะขายปลากระป๋องเนี่ย
เออเหรอ
เออไปอเมริกาเนี่ยไอ้ Chicken of the Sea เนี่ยผมเป็นคนเอามาเนี่ยเอามาเมืองไทยนะ
อืม เออ
เออฉะนั้น ตรงเนี้ยเราก็ต้องยอมรับว่าอเมริกาเนี่ยตลาดเขาใหญ่ถึงแม้ว่าประชากรเขาจะสามร้อยกว่าล้านคนเท่านั้นเองแต่กำลังซื้อเขาเนี่ยในอดีตนะแม้กระทั่งปัจจุบันก็ใหญ่มาก
อืม อืม อืม
อันนี้เราก็ต้องมองว่าเขาก็ยังซื้อสินค้าเราเพราะว่าทำไมเอ่ยค่าแรงอเมริกาเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นคิดเป็นชั่วโมงนะ
ใช่
ชั่วโมงหนึ่งตั้งสิบกว่าเหรียญนะ
ครับ
เออมันมันแพงฉะนั้นต้นทุนสินค้าทุกอย่างในที่ผิดในอเมริกาเนี่ยสู้ไม่ได้ต้องนำเข้า
อืม
แล้วเขาก็ไปทำสินค้าไฮเทคเนี่ย ไอ้ low tech ต่างๆเนี่ยพวกเสื้อผ้าพวกอาหารเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆอเมริกานี่เขาก็จะยกให้กับชาวบ้านไปทำเห็นไหมแต่ไอ้ส่วนที่แบบมองไม่เห็นตัวเห็นไหมอ่าเฟซบุ๊กอย่างที่เรากำลังคุยกันอย่างตอนเนี้ย
อืม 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 อืมอืมอืม อืม เออ
เอ้า ของใครอ่ะ
อืม
เออของอเมริกาทั้งนั้น
เทคโนโลยี อืม
เทคโนโลยีทั้งนั้นเลย Microsoft ทั้งนั้น
อืม
ฉะนั้นไอ้ไอ้อันเนี้ยอเมริกาก็ยังเป็นเจ้าแห่งตลาดของเราข้อหนึ่ง
อืม อืม
ข้อที่สองเราก็ต้องยอมรับนะอิทธิพลของอเมริกาทางด้านการเมืองเนี่ย
อืม
เออโดยเฉพาะสื่อเนี่ย
อืม
การเมืองกับสื่อเนี่ยคุณวิชัยก็เห็นนี่ใช่ไหมล่ะ
อืม
ว่าว่าอเมริกาเนี่ยเขาเขาเป็นเจ้าแห่งแห่งพวกนี้อยู่
อืม อืม
ฉะนั้นอันเนี้ยเราก็จะต้องยังต้องอาศัย
อืม
ยังต้องร่วมมือกับอเมริกา
อืม
อันที่สามฮะอันที่สามผมไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยอเมริกาเนี่ย ประเทศไทยนี่ก็เก่งๆนะผมมาดูนะวันนี้อาจจะไม่เก่งนะ
อืม ครับ
อันนี้อาจจะถูกชาวบ้านแซงไปแต่ในอดีตเนี่ยเราคือผู้นำในในเอเชียเลยนะไม่ใช่ในแค่ภูมิภาคอะ
อืม ใช่
เอ้าดูสองร้อยปีที่แล้วประเทศแรกเลยที่มี เจริญความสัมพันธไมตรีกันกับอเมริกา
ก็คือไทยเนี่ย
แห่งแรกในเอเชียเออเบอร์หนึ่งเลยสองร้อยปีที่แล้วนี่คือประเทศไทย
เออ เออ อืมอืม
เห็นไหมฮะอันที่สองเราไปดูที่ความสัมพันธ์เราเห็นไหมทำไมอเมริกันเอาสถานทูตที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาตั้งอยู่ที่กรุงเทพ
เออ อืม
เพราะความสัมพันธ์
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
อันที่สามที่ในในข้อเล็กเนี่ยเราไปมองว่าคนไทยเนี่ยไปอยู่ในในต่างประเทศอยู่ที่ไหนมากที่สุด
อืม อืม
คุณวิชัยเห็นไหมว่าคนไทยไปอยู่ใน
อืม
single
อืม
nation เนี่ย
อืม
คือที่อเมริกาเนี่ยเป็นล้านคนเลยนะ
อืมอืมอืม
เอ๊ะอันนี้สะท้อนให้เห็นเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องความสัมพันธ์ของผู้คนอีกเหมือนกัน
อืมอืม
ฉะนั้นตรงนี้แหละครับผมว่ามันเป็นอดีตมาสู่ปัจจุบันที่เราจะต้องรักษาไว้
ใช่ใช่
นะเราจะต้องทำยังไงเนี่ยให้ลุงแก
อืม
นะไม่ไม่ทำไมไม่มีอารมณ์ฉุนเฉียวกับเรา
Uncle Sam เนี่ยเหรอลุงแซมเนี่ยเหรอ
เออลุงแซมนี่เราต้องรักษาความสัมพันธ์ตอนนี้เราก็มีลุงศรี
อืม
อ่า
สี
ลุงศรีนี่ก็เพิ่งนะขึ้นมาคราวนี้ลุงศรีแกไม่ใช่เป็นแบบซูโม่ไง
อืมอืม
แกเป็นแบบนักมวยปั้ม
อืม
เออร่างกายแข็งแรงแล้วก็กระเป๋าเนี่ย ตอนนี้มีสตังค์เยอะมาก
อืม อืม
เออเราก็ลุงแซมเนี่ยแกก็มีความสัมพันธ์กับเราที่ดีนะ
อืม
ลุงศรีแกก็มีความฝันนะ
อืม
ที่จะร่วมมือกับเราโดยเฉพาะรถไฟเนี่ย อีจะต้องลงใต้อ่ะ
อืม เออ
เออลงใต้เนี่ยมีแค่เอ่อเมืองเดียวที่อีจะต้องผ่านคือกรุงเทพนะ
อืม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 
เพราะว่าถ้าไปผ่านเมืองอื่นเนี่ยมันลงทะเลไง
ใช่
รถไฟไปไม่ได้
ใช่
ฉะนั้นเราก็มีความสัมพันธ์ทั้งสองอันนี้เอ๊ะเราจะทำยังไงให้ให้ทั้งสองลุงเนี่ย
เออไอ้สองลุงเนี่ยพอเอ่อ happy กับเรา
เออ
หรือว่าอย่างน้อยสุดก็ไม่อืม
เรามีอดีต ไม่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 อะไรนะไม่มาเอ่อบนไม่มาตืบเรา
ไม่มาตืบเราเออ
เออฉะนั้นด้วยเหตุทั้งสามสี่อันเนี่ยที่มีเป็นเบื้องหลังเนี่ยผมก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องมีความระแวดระวัง
อืม
นะวันนี้คุณดอนเนี่ยแกเป็นคนไม่กระโชกโฮกฮาก นะ
อืม
แกก็อาจจะใช้ความนุ่ม
อืม อืม
แล้วคุณดอนนี่แกก็อึดนะ
อึดเหรอ
เอออึด
อยู่มานานอยู่มานาน
เออ อึดอึดอึดด้วยด้วยตำแหน่ง
อืม
อึดด้วยความทำไม
อืม
เอ่อคุณดอนนี่อีกฟัง อีฟังนะอีฟังแล้วอีก็หน้ายิ้มยิ้มอีก็ไม่แสดงอาการอะไร
อืม อืม เออฮะ
ไม่เหมือนลุงไงลุงนี่ถ้าฟังผิดหูเมื่อไหร่ของขึ้นมานั้น นะ
<laughs>
<laughs> ฉะนั้นเรามีรัฐมนตรีต่างประเทศที่อึด นะ
อืม
ผมว่าเราเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราไปได้กับคนในอดีตและก็คนในอนาคต
อืม อืม อืมอืม
มันเป็นศิลปะของกระทรวงต่างประเทศนะครับแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ที่จะต้องมาร่วมมือกัน
อืม อืมอ่ะตรงนี้ตรงเนี้ยที่ยากแต่ว่าจำเป็นใช่ไหม
นะฮะ วันนี้ไอ้คนที่ค้าขายกับเรามากที่สุดเลยคือจีน
ใช่
แซงอเมริกาไปตั้งนานละ
อืม
แล้วเรทการเติบโตของการค้านะที่เพิ่มขึ้นเนี่ย จีนเนี่ยมันเป็นสองดิจิตเศรษฐกิจไทยกับจีนตอนนี้มันเติบโต
อืม
อย่างก็เรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์เลยเห็นไหม
อื
มันเติบโตกันฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องมาดูนะว่าลุงสีนี่คือเป็นลุงแห่งอนาคต
ม อืม อืมลุงแซมนี่อ่ะ
ลุงไบเดนนี่ลุงแซมนี่ก็เป็นลุงแห่งอดีตเราก็จะต้องไปทั้งอดีตและอนาคตว่าเอ๊บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเนี่ยเราจะทำตรงนี้ยังไงก็ต้องไปอย่างนี้แหละครับ
อืม อืม ดังนั้นการที่มีแถลงการร่วมอาเซียน ยู เอส เนี่ย ก็คือการที่เราเห็นแล้วว่าอเมริกาก็กลัวจีน ก็เลยมาพยายามจะบอกว่าเอ่อเราจะมา ช่วยอยู่นะ และอยู่ต้องเอ่อเป็นพวกเรานะ แต่ว่า ทางจีนและอเมริกาเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าเราไม่ได้บังคับกดดัน ประเทศอาเซียนเนี่ยต้องเลือกข้างนะแต่จุดๆๆๆแต่ไอ้ที่บอกไม่ได้บังคับให้เลือกข้างแต่จุดๆๆเนี่ยมันแปลว่าอะไร
วันนี้เราก็มีความสัมพันธ์ที่ยาวนานและลึกซึ้งนะ
อืม
เพราะว่าคนไทยไปเรียนอเมริกานี่มากกว่าไปเรียนที่เมืองจีนเยอะเลย
ถูกต้อง
เพราะว่าอดีตมันยาวนี่ใช่ไหมวันนี้ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเอ่อเราก็จะต้องมารักษาไว้เพราะว่ายังไงยังไงนะอเมริกาเนี่ย
ถูกต้อง อืม
จะว่าเขาไอ้นู่นไอ้นี่อะไรตอนหลังมาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าโลก
อืม
อีกอีกอันหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ที่เขาจะต้องทำไมเอ่ยรักษาประชาธิปไตยส่วนจีนเนี่ยก็เป็นเจ้าโลกอีกอันหนึ่งที่เขาจะต้องรักษาสังคมนิยม
อืม อืม เอออืม
แต่เราเนี่ยเราเนี่ยอยู่ติดกับจีน
อืม
เห็นไหมฮะเนี่ยตอนนี้รถไฟลาวจีนมาประชิดที่ชายแดนละ
ใช่ ถูกต้อง
อีกแป๊บเดียวก็จะวิ่งข้ามมาเราเนี่ยสร้างกรุงเทพไปถึงหนองคายเนี่ย
อืม
นะฮะอีกไม่กี่ปีอีกห้าหกปีก็น่าจะจบละ
อืม
เราก็จะต้องใกล้ชิดกับจีนขึ้นมาอีก
อืม
step หนึ่งเพราะรถไฟวิ่งมาถึงกรุงเทพละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ในอดีตเนี่ยเราใกล้ชิดกับอเมริกามากผมว่าโลกเราเนี่ย
อืม อืม
คุณสุวิชัยกับท่านผู้ชม
อืม อืม
ผมไม่ทราบว่าเห็นด้วยไหมว่าเรานี่ทำไมเอ่ย
อืม
เราเนี่ยอยู่โลกใบเดียวกัน
ครับ
แล้วเราก็อยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิกเดียวกัน
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน
ใช่
ผมว่าจะทำยังไงให้อดีตที่เราใกล้ชิดกับอเมริกานั้นนะก็ไม่ไม่เสื่อมคลาย
อืม
ในอนาคตที่จะใกล้ชิดกับจีนนั้นก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆทั้งสองอันเนี้ยนะฮะเป็นเรียกว่าเป็น
อืม
partner เป็นหุ้นส่วน
ใช่
ของไม่ว่าจะเป็นการเมือง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาและวัฒนธรรม
อืม
เราแยกกันไม่ออก
ใช่
ฉะนั้นเราอย่าไปเต้นตามนะฮะที่เขาบอกมา
อืม
เราต้องเต้นตามวิถีของเรา
อืม
คือคนไทยเนี่ยเราเคยเห็นรำวงไหม
ใช่รำตามจังหวะของเราเหรอ
คือรำ คือคืออย่างนี้ คุณวิชัยเราต้องเต้นรำกับประเทศทุกประเทศแบบรำวง การเมืองไทยเนี่ยต้องเป็นแบบรำวงสไตล์
อืม
เราลำได้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างซ้าย ทั้งข้างขวาใช่หรือเปล่าคุณวิชัย
อืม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 
เออแล้วโควิดเนี่ยนะมันจะลดลง ฉะนั้นผมก็ยังมองว่างวดเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเอเปกอะไรเปกอะไรก็แล้วแต่นะคุณวิชัยเอารำวงนี่แหละ ที่ผมว่าเมื่อกี้ไง เอาสไตล์รำวงเนี่ยเออไปลำกับทางไบเดนกับปูติน
อืมอืม
ปูตินก็มีอดีตนะนะที่ยืนยาวขนาดพระเจ้าซาร์เนี่ยเห็นไหม
อืม อืมอืม
นะยังมาเยี่ยม เอาว่าเคยเห็นกษัตริย์ในภาคตะวันตกเนี่ย
อืม
มาเยี่ยมประเทศไทยในยุคโบราณ เป็นร้อยปีมีไหมไม่มีหรอก
อืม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 
ฉะนั้นเรามีอดีตที่ใครไม่มี
ใช่
แล้วเราก็มีปัจจุบันที่ใครเขาก็อาจจะไม่มีแบบเรา เราสไตล์รำวง
อืม
ทั้งธุรกิจทั้งการเมือง ทั้งเรื่องป้องกันประเทศเรื่องอะไรทั้งอย่าง เราทำแบบนี้มันไม่มีกระทบกระทั่งใช่ไหม
อื
ไม่มีสร้างความเสียหายให้
อืม
ใช่หรือเปล่า
ใช่เลย ใช่เลยแต่นั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะช่วยเศรษฐกิจบ้านเราด้วยใช่ไหมถ้าเราการทูตถูกต้องเนี่ย
ใช่
การทูตที่ถูกต้องมันจะช่วยทำให้เศรษฐกิจเรายั่งยืนได้ยังไงด้วย
ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากพูดคุยอะ
อืม
พูดคุยก็คือเรื่องการทูต
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเป็นสุดยอดของเรื่องการทูตของโลกเลยนะทุกคน
อืมอืม
เอ่ออันเนี้ยผมว่ากระทรวงต่างประเทศของเราที่มีอายุเกินกว่าร้อยปีมาแล้วเนี่ย
อืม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 
อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องตัวอย่าง
อืม
ที่ไม่ทำให้ประเทศไทยอยู่ในมุมอับ
ใช่
เรามีการทูตตั้งแต่เริ่มตั้งแต่รห้าของเราเนี่ย
อืมอืม
รห้าเนี่ยกว่าจะไปกับยุโรปเนี่ย
อืม
ใช้เวลาเป็นครึ่งค่อนปีใช่ไหมคุณวิชัย
ใช่
คุณวิชัยเคยนั่งเรือเนี่ย ยาวที่สุดเนี่ยเอ่อกี่ชั่วโมงหรือกี่วัน เคยนั่งเรือ
เรือเหรอ
เออเออเรือ
เรือนี่ก็เนี่ยอย่างมากก็สองสามชั่วโมง
เอ้ยถ้ายาวที่สุดในชีวิตเลยเนี่ยนั่งนานที่สุดเท่าไหร่
อืมนี่แหละผมไม่เคยนั่งนานขนาดที่ถึงเป็นวันๆไม่เคยครับ
รอห้าเนี่ยท่านเสด็จประพาสยุโรปเนี่ย
อ๋อใช่
ไปกลับตั้งกว่าครึ่งปี
ใช่เลย
รอห้าเนี่ยท่านทรงพระอ้วกเนี่ยนะ
อืมครับ
ออกมาเพราะเมาคลื่นเมาอะไรต่ออะไรการเมาคลื่นนี่ทรมานมากนะ
อืม
แล้วก็ไปเมาอย่างนั้นจะครึ่งปี
ครับแต่พระองค์ท่านก็
ก็ไม่ใช่
ก็ทรงเห็นการทูตมีความสำคัญ
อดทน ใช่เห็นไหมเริ่มจากพระองค์เนี่ยทรงอดทนมากเลย
อืม
นะเพราะวรกายอ้วกแล้วอ้วกอีกอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมเอ่ยก็ยังต้องนั่งไปเป้าหมายคืออะไรเอ่ย
อืม อืม ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไง ก็คือกระทรวงต่างประเทศ
อืม
ท่านเป็นผู้นำของการเจริญสัมพันธไมตรีกับตะวันตก
สุดยอดใช่
ของประเทศในภูมิภาคนี้
อืม
เห็นไหมว่าพระองค์เนี่ยแบบทรงทุ่มเท
อืม
นะเสียสละ นะอดทนอ้วกแล้วอ้วกอีกแล้วก็ต้องนั่งรอนแรมอยู่ในเรือ
อืม อืม อืม
ที่อันตรายนะหนึ่ง เจออะไรเอ่ยสลัดโจรสลัดใช่ไหม
อืม ครับใช่
สองเจอพวกพายุใช่ไหม
อืม
สามกลัวว่า แผนที่ก็ไม่ค่อยดี
อืม
วิ่งผิดอีก วิ่งหลุดเอาไปกลางทะเลเอ้าอาหารหมดน้ำไม่มีทำยังไง
อืม อืมอืม
ความเสี่ยงต่างๆเนี่ยถามว่าทำเพื่ออะไรเอ่ย
ครับ
เป้าหมายก็คือ เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืมอืมอืม
เห็นไหมฮะอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าเรามีตั้งแต่สมัยโบราณในประเทศในภูมิภาคไม่มีใครไป
ครับ ใช่
ไม่มีใครทำแล้วยุโรปก็ไม่มีกษัตริย์องค์ใดนอกจากพระเจ้าซา
อืมอืม
เห็นไหมที่มาเท่านั้นเอง
ครับ
ฉะนั้นผมว่าตรงเนี้ยถ้าเรามามองให้ลึกซึ้งประเทศไทยเนี่ยต้องใช้อดีต
อืม
แล้วก็ประสบการณ์
อืม
ตั้งแต่เนี่ยทางรห้าของเราเนี่ยให้มาเป็นนะเป็นแนวทางในการที่จะบริหาร
อืม อืม ครับ
ระหว่างจีนที่กำลังจะเป็นอนาคต
อืม
ระหว่างอเมริกาที่เป็นเพื่อนดี
อืม
นะเพื่อนซีกันในอดีต
คุณวิกรมประเมินว่าจีนกับเรื่องไต้หวันเนี่ยเพราะว่าพอเกิดยูเครนก็มีคนเปรียบเทียบนะนะเนี่ย เดี๋ยวจีนก็ยึดไต้หวันแบบรัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนหรอกอืม
ผมถามว่าเอ๊ะไอ้สองคนเนี่ยอยู่มาทะเลาะกันเพื่ออะไร
อืม อืมอืม
ต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้ก่อน
อืม
ว่ามันมีประโยชน์อะไร แล้วใครได้ประโยชน์
อืม
แล้วมันสร้างความเสียหายอะไรบ้างถามว่าไอ้สิ่งที่หมดไป
อืม
นะ กับเรื่องต้นทุนโดยที่มันไม่มีประโยชน์อะไรมันเพื่ออะไรเพื่อใคร
อืม
แล้วทำให้กับใคร
อืมอืมอืม
เอออันนี้อันนี้จะต้องอันนี้จะต้องทั้งสองฝากเนี่ยจะต้องเคลียร์กันก่อน ถ้าข้อนี้ถ้าเคลียร์ไม่ได้เนี่ยไปลบ มันก็ไม่ฉลาดอ่ะ
อืม อืม
ฉะนั้นการที่เราไม่รู้ว่าตัวเองไปทำเพื่ออะไรแล้วไปทำเนี่ยผมว่าไม่ไม่ฉลาดเลยนะ
อืมอืม
คุณวิชัยคิดว่ายังไง
นี่แหละผมว่าเหมือนเห็นตรงกัน แต่ว่าปัญหามันคือว่าแต่ละประเทศก็จะนิยามคำว่าเพื่อประโยชน์อะไรเนี่ยต่างกันไง
อืม
จีนแผ่นดินใหญ่ก็มองว่าไต้หวันเนี่ย ไปดึงเอาอเมริกามา สร้างปัญหาในบ้าน
อืม
ไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนอยู่จะไปดึงมาทำไมอยู่ชักศึกเข้าบ้าน
อืม อืม อืม
ขณะเดียวกันไต้หวันก็มองว่าที่ต้องสู้ต้องมีอาวุธต้องซื้อต้องคบอเมริกันไว้เพราะว่า ถ้าจีนแผ่นดินใหญ่มาฮุบ ก็จะหมดความเป็นไต้หวันก็จะต้องอยู่ใต้พรรคคอมมิวนิสต์จีนใช่ไหม
เออ เออใช่
วิกรมรู้ดีนี่การเมืองระหว่างแผ่นดินใหญ่กับไต้หวัน
อืม
อืม
วันนี้มันเงี้ยคุณวิชัยเอาคุณวิชัยกับผมตั้ง
อืม
สมมติคุณสุวิชัยเนี่ยนะเป็นแผ่นดินใหญ่ผมเป็นไต้หวัน
อืม อืม อืม
เอ่อผมเห็นคุณวิชัยในกระเป๋าเนี่ย
อืม
มีแต่ปืนนะ
เออ
ผมก็ทำไมผมก็ต้องไปหาปืนมาใส่ไว้ที่กระเป๋าผมไหมล่ะเพราะผมตัวเล็กกว่าเนี่ย
อืม ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ป่ะ
เออ
เออเพราะว่าอาศัยเรื่องการมองอย่างเดียว
อืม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 
กับอาศัยเรื่องข่าวกรองอย่างเดียวว่าคุณวิชัยตอนนี้มีปืน นะรุ่นไหนขี่กระบอก
อืม อืม อืม
ใช่เปล่าเอ๊ะแล้วผมล่ะ
อืม อื
ผมก็ผมก็ต้องไปหาปืนที่มาอันนี้มาเพราะอะไรเอ่ย
ม อืม
เพราะเราไม่คุยกันไง
ใช่ ใช่ใช่
การที่เราไม่คุยกันแล้วเราก็มัวแต่มอง
อืม
เอาส่องกล้องนะเอาส่องกล้องส่องกล้องเลย
อื
นะเหมือนเฮียคิมอีก็ดูจรวดยิงขึ้นไปชูดไปขีปนาวุธอีก็เอากล้องมาส่องอย่างเดียว
ม เออ เออ
อีไม่ได้มีเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
อืม
video conference อย่างน้อย
เออ อืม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 
ใช่ไหม
อืม
การที่เราอย่างน้อยๆมี video conference เราอาจจะ
อืม
อย่างน้อยๆก็ได้ สื่อกัน
ใช
ว่าเอ๊ะ
่
หรือหรือหรือมีอะไรในกระเป๋าอ่ะว่า
ใช่
มีเท่าไหร่อะไรยังไงเอ๊ะหรือทำไมต้องมี
ใช่ใช่
เพื่อที่เราจะได้เคลียร์แต่ตอนนี้ไม่มีการคุยกันอะ
อืม อืมอืมอืม
เหมาเจ๋อตุงกับเชียงไคเชกไม่เคยได้คุยกันเลยนอกจากรอบหนึ่งที่มาคุยกันร่วมมือเพื่อจะต่อต้านญี่ปุ่น
ใช่อืม
หลังจากนั้นมาทั้งสองคนไม่ได้มีโอกาสคุยกันเลย
เขาไม่มีเขาไม่มีมือถือนี่ตอนนั้น
แม้แต่หนึ่งคำ
<laughs> เขาติดต่อกันอย่าง
ตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าทำไมอันเนี้ยมันห้าพันปีมาแล้วนะ
จีนเนี่ยเหรออ่านั่น
ที่คนจีนเนี่ยนะคนจีนเนี่ยรบกันเนี่ยเพราะไม่คุยกัน
อืม
น่าน่าจะเป็นขงเบ้งจะเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยสมัยก่อนนะ
อืม อืม
เออโจโฉหรืออะไรก็แล้วแต่
อื
พวกนี้ไม่ได้มานั่งคุยกัน
ม อืม
ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่า ยู เอ็นนี่แหละ
อืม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 
ยู เอ็น เนี่ยนะเป็นเวทีโลกที่ทำให้สงครามโลกครั้งที่สามไม่เกิด
อืม หวังว่าอย่างนั้น
เพราะมีเวทีฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาคุยกันก็คือว่าถามว่าใครได้ประโยชน์
อืม ใช่
นะฮะแล้วก็แล้วก็ถามว่าได้มาคุยกันไหม
ใช่ อืม ต่อสัปดาห์หน้าเรื่องนี้สำคัญมากโดยเฉพาะหัวข้อที่เราตั้งมาตั้งแต่ต้นว่า
ครับ
ประเทศไทยจะออกจากมุมอับได้อย่างไรแล้วก็คุยการเมืองระหว่างประเทศเศรษฐกิจระหว่างประเทศผมคิดว่ามันเกี่ยวกันนะมันโยงกันทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณวิกรมมากครับ
อืม ครับ ครับ
เจอกันสัปดาห์หน้าเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณชัยครับ